เอากันสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเอาในยามแลงค่ำๆนะครับเนาะนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็โอ้โหวุ่นวายมากๆเลยนะครับเนาะก็คืองานจะยุ่งๆหน่อยนะครับเนาะมื้อนี้เป็นมื้ออ่าประชุมเพลิงนะครับสรีระสังขารขององค์หลวงพ่อนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วก็สำหรับใน เพื่อนๆได้ทำบุญมานะครับเนาะแอดกาได้มอบให้ทาง นะครับผมทางคณะกรรมการเพื่อที่ร่วมฌาปนกิจนะครับในสรีระขององค์หลวงพ่อเจ้าวัดนะครับเพิ่นได้มรณภาพไปเนาะมื้อนี้ก็ประชุมเพลิงนะครับวันที่สิบนี้นะครับในช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายสองเนี่ยนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวแอดกเกษมีภาพบรรยากาศนะครับมีภาพมาให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่มีภาพ มอบแล้วก็ประชุมเพลิงนะครับ นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้นะครับผมนะครับเนาะก็จะเป็นนะครับเนาะในเลขแต้มรวม ใส่ละเอาลมพัดนี้เราบานค่าแต่ว่าน้ำเพลินนี่นะครับเนาะเป็นแต้มรวมสามตัวบนนะครับในชุดนี้นะครับในชุดที่หนึ่งนี้เป็นเลขแปดตัว เป็นเลขแปดตัวนะครับเนาะก็เดินยาวต่อเนื่องแปดตัวนี้ก็ไม่สะดุดนะมีสะดุดหนึ่งงวดนะครับก็คืองวดนี้นะครับแปดห้าสองนี่หลุดเลยนะครับหลุดนะครับแล้วก็หลุดเพียงงวดเดียวนะครับก็เดินต่อนะครับเดินต่อเนาะนะครับเดินต่อในงวดล่าสุดนี้ก็มาที่แต้มห้านะครับแปดเก้าแปดเข้าแต้มห้านะครับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เรียงแต้มไปเลย เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับสำหรับแต้มรวมนะครับเนาะใน สามตัวเลยแต้มรวมสามตัวบนนะครับแต้มรวมสามตัวบนเนาะนะครับ ถ้าเขาเทียบนะครับเดี๋ยวเทียบลองเบิ่งเนาะนะครับแต้มรวมสามตัวบนนะครับ นะครับอ่ะแต้มรวมสามตัวบนในสูตรที่หนึ่งนะครับเนาะแปดตัวนะครับแปดตัวเนาะนะครับแปดตัวก็จะได้ไปที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับในชุดนี้เนาะนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สามสี่ นะครับต่อไปนะครับสูตรที่สองนะสูตรที่สองนี่เป็นเลขเกตโตนะครับเจ็ดตัวนะครับสูตรที่สองนี่ก็โอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับเจ็ดตัวนะครับก็คือชุดนี้นะครับ นะครับนี่เป็นสูตรที่สองนะครับแต้มรวมสามตัวบนตัวนี้เป็นสูตรเจ็ดตัวนะครับ เจ็ดตัวนะครับเดินต่อเนื่องเนาะนะครับในสูตรนี้นะครับเจ็ดตัวนะครับเอาบอบอหอดแปดเนาะถ้าแปดมันจะเยอะไปนะครับ ถ้าเป็นเจ็ดตัวนี้ก็โอเคนะครับเจ็ดตัวได้นะครับเจ็ดตัวนะครับในสูตรที่สองนะครับไม่ถึงแปดตัวนะครับสูตรที่สองมาถึงงวดล่าสุดนี้แปดเก้าแปดเข้าแต้มห้านะแปดเก้าแปดเข้าแต้มห้านะครับสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลลงมาได้สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ดตัวนะครับ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ดตัวเนาะ นี่ก็คือสามตัวบนนะครับในสูตรที่กำลังยังเดินอยู่นะครับเนาะยังเดินอยู่ก็หลุดน้อยมากนะครับก็เทียบก็นะครับจะได้มากจะได้น้อยก็ดูก่อนนะครับเนาะ เอามีแต้มเจ็ดนะครับ แต้มเจ็ดสามตัวนะครับแต้มรวมสามตัวบนแต้มเจ็ดแต้มแปด แต้มเก้า นะครับแล้วก็มีแต้มสอง แต้มสอง แล้วก็มีแต้มสาม ก็จะได้ไปที่ห้าตัวนะครับเจ็ด แปด เก้า สาม สอง สามนะครับในวันนี้เนาะ เจ็ด แปด เก้า สอง สามนะครับตัวนี้ก็คือแต้มรวมสามตัวบนนะครับ ถ้าเราจะเอามาเทียบนะครับเพราะว่าหลักร้อยของเรานั้นนะครับ เรายังไม่ได้ลงให้เพื่อนเลยนะครับหลักร้อยเนาะหลักร้อยยังไม่ได้ลงนะครับ นะครับลงแต่หลักสิบหลักหน่วยนะครับตอนนี้นะครับมันก็ยังจับไปได้เพราะว่ายังไม่ลงหลักร้อยนะครับเนาะนะครับหลักร้อยก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแต้มรวมสามตัวบนก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปจับใส่ตัวเด่นนะครับตัวเด่นมันก็จะมีอยู่ ทั้งหมดนะครับห้าคู่นะครับมีสาม แปด เจ็ด แปด เก้า แปดแล้วก็ สี่ เก้า เจ็ด เก้าแล้วก็เก้า เก้านะครับเพราะว่าในหลักสิบ ในหลักหน่วยนั้นเราไปที่แปดกับเก้านะครับ ไปที่แปดกับเก้า แต่ถ้าเราไปที่เก้านะครับ ก็เด่นเก้ามันเด่นแปดกับเก้าในหลักหน่วยนะครับ เห็นเนาะ ในหลักหน่วยบนนะครับเนาะมันก็จะเด่นไปที่แปดกับเก้า สองตัวนี้นะครับสองตัว ถ้าเราจับไปที่เลขเก้ามันก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคู่ นะครับสิบคู่แต่ตัวที่เข้าแต้มมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับมีสี่คู่นะครับที่เข้าแต้ม แต่ถ้าเราจะจับแต้มรวมสามตัวบน ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เลขห้า สี่คู่นี้ตัวไหนเข้าแต้มสามตัวบนก็จะเป็นหลักร้อยนะครับก็เป็นหลักร้อยก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับแต่จังไหนนะครับเราก็ต้องเบิ่งหลักร้อยก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับจะลงหลักร้อยให้นะครับเนาะเพราะว่าหลักร้อยยังไม่ลงนะครับ อ่ะแต้มรวมสามตัวบนอ่ะนะครับเพื่อนๆเพื่อนถามมาเนาะแต้มรวมสามตัวบนนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจังหวะหลักร้อยว่าท่านมีเนาะมันก็จับว่าท่านไหนนะครับเนาะ ถ้าจับคู่ก็เข้าแต้มก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็เอาหลักร้อยแหละดีที่สุดนะครับหรือว่า อ่าเดี๋ยวเขาจะเบิ่งก่อนนะนะครับเนาะหลักร้อยนะครับ เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวในท้ายคลิปนะครับได้ก็สิเอา อ่าพิธีมอบนะครับพิธีมอบอ่า อ่าที่เพื่อนๆได้ร่วมทำบุญมาทราบภารกิจอ่านะขององค์หลวงพ่อเนาะนะครับแล้วก็ บรรยากาศกับถ่ายบ่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศในงานนะครับถ่ายแต่ตอนประชุมเพลิงนะครับเนาะเอาในท้ายคลิปนะครับมามีภาพไปเบิ่งอยู่นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปเลยสวัสดีครับ
ทานลอตเตอรี่ก็มา
เอาเดี๋ยวนะครับเด้อ
เออลงทานลอตเตอรี่ก็หลายโรงอยู่
อ่าเอฟซีนาบุญนะครับเพิ่นได้ร่วมทำบุญมาเด้อร่วมฌาปนกิจหลวงพ่อบัวลา
เออ เออลงทานลอตเตอรี่ก็มีโอ้หลานไส้นี่จังมันของแท้นี่
เป็นเงินหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทได้มอบให้ทั้ง คณะกรรมการเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ
บักลานี่เดี๋ยวเสียวัตถุมงคลมาให้บักลาอยู่
เอาโอเคนะครับเนาะครับผมครับ
เอา เอาซีมตัวนี้นั่นนี่เราได้กินย้อน
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคาลัง
ตอนนี้ก็ได้ประชุมเพลิงเรียบร้อยแล้วครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร
ตอนนี้ก็
โค วินัส
แขกเรือก็
ตุมาเต
เริ่มทยอยกลับแล้วครับตอนนี้ประชุมเพลิงแล้วนะ
ภ วัตวันต รายโย
นะครับเอาสาธุสาธุสาธุนะครับ
สุขี ที ฆายุโกภวะ